บอลเดี่ยวเหนียวซับค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ก็ส่งท้ายเดือนตุลาคมกับ ฟุตบอลคู่ต้องบอกว่าบิ๊กแมตช์นะครับ โคตรบิ๊กแมตช์ของหัวตาราง ถ้าวันนี้ลิเวอร์พูลชนะนะครับ จะนำห่างเป็นจ่าฝูงยาวๆเลยนะครับ ไปบุกเยือนอาร์เซนอลนะครับ ส่วนพรีเมียร์ลีกอีกสามคู่ครับ มีเวสต์แฮมเจอกับแมนยู เชลซีเจอกับนิวคาสเซิ่ล แล้วก็คริสตัลพาเลซเจอกับสเปอร์นะครับ แล้วก็ยังคงมีบิ๊กแมตช์ทางด้านของกัลโช่ เซเรียอาอิตาลีนะครับ อินเตอร์มิลานเจอกับยูเวนตุสนะครับ ก็ไล่เรียงกันไปเลยทั้งคืนนะฮะ ส่งท้ายสิ้นเดือนแบบนี้ก็ลุยกันยาวๆนะครับ ใครที่ชื่นชอบคลิปของผมฝากกดไลค์กดแชร์ รวมถึงกดติดตามกันนิดนึงนะครับ คลิปของผมอาจจะยาวไปนิดนึงนะ แต่ว่าเราพยายามที่จะนำเสนอมุมมองของต่างชาตินะครับ มุมมองของทางฝั่งอังกฤษว่าเขา ใกล้ชิดกว่าเราเนี่ยเขาคิดต่อเกมนั้นว่ายังไงนะครับ เพื่อที่จะมาประกอบการตัดสินใจในการลงทุนของเรานะครับ ดังนั้นเกมในวันนี้เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เมื่อวานที่เราวิเคราะห์ไปสามคู่ครับ เรอัลมาดริดนะครับ ก็พ่ายคาบ้านนะครับ ในศึกเอลกาซิโกเอลกาซิโกนะครับ ต้องบอกว่าหมดจดเลยสำหรับชัยชนะของบาร์เซโลนานะครับ ยอดเยี่ยมจริงๆนะฮะ ส่วนซิตี้ไม่ผ่านราคาครับ แต่ว่าไลป์ซิกยังคงโชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับ ก็เมื่อวานผมเต็งไลป์ซิกไปนะ ส่วนสเต็ปไม่ต้องพูดถึงครับ เละเทะนะครับ ก็ยังคงมีกำไรให้เห็นกันบ้างสำหรับตัวเต็งนะฮะ ฟาดเรียบสี่วันติดครับสำหรับตัวเต็งนะ ดังนั้นวันนี้เดี๋ยวไปลุยกันเลยนะครับ ผมอาจจะติดติดขัดๆนิดนึง เนื่องจากผมยังคงเดินทางกันอยู่นะครับ ก็อาจจะมีเสียงรบกวนนิดนึงนะครับ แต่ก็ไม่น่าจะเป็นปัญหานะครับ ไปลุยกันครับ อาร์เซนอลครับ เปิดทางด้านของ เอมิเรตส์สเตเดียมนะครับ เจอกับลิเวอร์พูลนะครับ เตะคู่สุดท้ายเลย เวลาห้าทุ่มครึ่งนะครับ ก็แฟนบอลของทั้งสองทีมไม่ได้หลับได้นอนแน่นอนครับสำหรับค่ำคืนนี้นะครับ อาร์เซนอลอยู่อันดับที่สี่ครับ ปีนี้เพิ่งสะดุดพ่ายมาในเกมแรกเหมือนกันนะฮะพ่ายบอลหมัดนะครับ แล้วก็ยังคงมีปัญหาเรื่องนักเตะ น่าจะมีอาการบาดเจ็บเยอะนะครับ เดี๋ยวเราไปลงรายละเอียดกัน แต่ก่อนอื่นในซีซั่นนี้เนี่ยอาร์เซนอลเกมในบ้านเนี่ยค่อนข้างที่จะดูดีพอสมควร ดูดีมากๆ อ่ะ มากๆเลยทีเดียวแล้วกันนะฮะ ชนะสามจากสี่เกมนะ ก็ถือว่าโอกาสในการชนะในบ้านของทางด้านอาร์เซนอลยังคงเหนียวแน่นนะครับ ส่วนลิเวอร์พูลครับ ปีนี้แพ้อยู่หนึ่งเกมเช่นเดียวกันนะครับ แต่เกมเยือนของลิเวอร์พูลปีนี้เนี่ยต้องบอกว่าต่างจากคล็อปสิ้นเชิงเลยนะครับ ทางด้านของอาร์เนอร์สล็อตเนี่ยปิดตายในเรื่องของ ในเกมเยือนเนี่ยค่อนข้างทำได้ดีพอสมควรนะครับ แพ้ยากเหมือนกันนะสำหรับลิเวอร์พูลณช่วงเวลานี้นะครับ เกมในลีกชนะไปเจ็ดจากแปดเกมหลังก็ถือว่าสวยงามนะครับ เป็นรองจากฝูงเนื่องจากเมื่อคืนซิตี้ชนะไปนะลิเวอร์พูลเลยหล่นลงมานะครับ ฟอร์มของทั้งคู่ในซีซั่นที่แล้วเนี่ยอาร์เซนอลนะครับชนะไป สามหนึ่ง นะครับในเกมที่สองนะส่วนเกมแรกเสมอกันในบ้านลิเวอร์พูล หนึ่งหนึ่ง นะครับแล้วก็จะมีเกม เอฟ เอ คัพครับที่ลิเวอร์พูลเอาชนะไป สองศูนย์ นะครับดังนั้นภาพรวมแล้วเนี่ยอาร์เซนอลห้าเกมหลังอาจจะดูดีครับในการเจอกับลิเวอร์พูลนะฮะก็คือไม่แพ้ นั่นเองแต่ว่าถ้าภาพรวมโดยรวมแล้วก็ยังคงอยู่ที่ลิเวอร์พูลพอสมควรลิเวอร์พูลชนะไปถึงสี่เกมจากสิบเกมหลังนะครับดังนั้นสถิตินี้อาจจะอยู่ทางฝั่งของลิเวอร์พูลนิดนึงนะครับแต่ทั้งคู่เจอกันเนี่ยอาจจะยิงกัน สองสาม เม็ดนะครับอาจจะมีให้เห็นกันบ้างนิดนึงเหมือนกันนะฮะ ถ้าสถิติเอาจริงๆแล้วผมว่าอยู่อาจจะอยู่เหลื่อมๆลิเวอร์พูลนิดนึงครับนิดนึงแค่นั้นเองนะฮะส่วนฟอร์มของอาร์เซนอลนะครับนัดล่าสุดกดชัคตาร์โดเนต หนึ่งศูนย์ ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับเกมกลางสัปดาห์นะต่อตั้งเยอะนะครับแล้วผมมองว่าชัคตาร์โดเนตสู้ได้ด้วยนะเราวิเคราะห์กันไปแล้วนะสำหรับคู่นั้นนะแต่ว่าเกมในวันนี้เนี่ยได้กลับมาเล่นในเอ่อได้กลับมาเล่นในรายการพรีเมียร์ลีกอีกครั้งนะฮะต้องบอกว่ามาเจองานหนักเลยทีเดียวนะครับเจอลิเวอร์พูลนะฮะสิบเกมหลังของอาร์เซนอลแพ้กับบอร์นมัธ แค่เกมเดียวครับนอกนั้นยังคงโชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับมีสะดุดเสมอซิตี้อยู่นิดนึงเอาสมควรนะไม่แพ้ก็บุญแล้วนะครับแล้วก็มีเสมอตาลันต้าในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแล้วก็เสมอไบรตันแค่นั้นเองนะครับก็ฟอร์มโดยรวมแล้วอาร์เซนอลยังคงดูดีพอสมควรนะครับส่วนลิเวอร์พูลครับไม่แพ้ใครเลยฮะณช่วงเวลานี้นะครับมีแพ้ไอ้นอตติงแฮมฟอเรสต์อะทีมเดียว นะครับ ถ้าไม่แพ้เกมนั้นลิเวอร์พูลจะออกสตาร์ทดีที่สุดเป็นประวัติศาสตร์นะครับก็ตอนนี้อาร์เนอร์สล็อตทำทีมไปแล้วสิบสองเกมเนี่ยชนะไปถึงสิบเอ็ดนะครับไม่ธรรมดาฮะกุนซือคนนี้แก้เกมได้ดีด้วยแล้วก็แผนของเขาเนี่ยต่างจากคล็อปค่อนข้างที่จะบอกว่าสิ้นเชิงเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ปีนี้เป็นเป็นทีมทำเงินด้วยสำหรับลิเวอร์พูลนะโอ้เพื่อนๆก็ดูแล้วเองแล้วกันนะครับ วันนี้ลิเวอร์พูลเป็นรองอยู่เสมอครบครึ่งครับไหลลงจากครึ่งลูกมาก็ถือว่ายังคงเป็นบอลสามหน้าครับออกได้หมด นะแน่นอนแหละครับว่าอาร์เซนอลได้เล่นในบ้านเนี่ยได้เปรียบแน่ๆครับโอกาสจบเสมอค่อนข้างสูงฮะสำหรับ rate ในราคาพูที่ออกมาจากแค่ สามจุดหนึ่งเจ็ด นะครับสูงต่ำกว่าที่สองลูกครึ่งฮะก็มีโอกาสนะครับเนื่องจากเกมในแดนหน้าของทั้งคู่เนี่ยยังคงมองว่าดูดีกันเลยทีเดียวนะครับลิเวอร์พูลจะเจอไบรตันสองเกมติดเลยนะครับแล้วก็เลเวอร์คูเซ่นครับงานหนักไหมส่วนทางด้านของอาร์เซนอลจะมีทางด้านของ อ่าเบรสตันงานง่ายครับนิวคาสเซิลแล้วก็อินเตอร์มิลานงานหนักเหมือนกันนะแต่ว่านะครับนัดนี้ใส่สุดแน่นอนครับศึกชิงหัวตารางนะครับความพร้อมวันนี้ของทั้งคู่ฮะ อาร์เซนอลเนี่ยก็ไม่มีชาลิบานะครับอาจจะมีโดนแบนนะครับวิลเลียมชาลิบานะโอเดกาดบาดเจ็บครับบูคาโยซาก้ากับคาราฟิโอรีเนี่ยตอนแรกนะครับไม่มีภาพร่วมซ้อมกับทีมนะฮะแต่ว่าณช่วงเวลานี้เนี่ยก็ต้องบอกว่านะครับเมื่อวานเนี่ยรูปภาพมันออกมานะครับว่าเดินทางมาด้วยก็เป็นเอางงเหมือนกันนะฮะว่าสรุปแล้วเกมนี้เนี่ยบูคาโยซาก้ากับคาราฟิโอรีเนี่ยจะได้เข็นลงหรือเปล่าน่าติดตามฮะสำหรับสองตัวนี้นะฮะก็คือว่าเป็น playmaker เลยอะสำหรับบูคาโยซาก้านะครับขาดไม่ได้ฮะชั่วโมงนี้แต่ว่าถ้าคุณภาพนัดล่าสุด นะครับก็ต้องเป็นชุดนี้แหละฮะทอสซาฮาเวตดิแคนไรส์นะครับเมริโนมาติเนลลี่กาเบรียลเจซุสนะครับแผงหน้าของอาร์เซนอลอาจจะดูแหม่งๆไปนิดนึงเหมือนกันนะครับมาในระบบ สี่ สี่ สอง ครับแผงหลังเป็นเบนไวท์กาเบรียลนะครับคายเวอร์นะครับโทมัสปาเตไปยืนนู่นเลยแบ็คขวาเลยนะฮะดาวิดรายา นะครับก็เอาซับมีปัญหาเหมือนกันนะครับสำหรับนักเตะที่มีอาการบาดเจ็บนะฮะส่วนทางด้านของลิเวอร์พูลฮะดาวิดนูเยสอาจจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงนะครับหลังจากดิเอโกโชต้ามีปัญหาการบาดเจ็บอยู่นิดนึงนะครับก็ฝั่งขวาใครไม่ได้เลยครับซาร่าครับโซโบนะฮะดิอาสนะครับแม็กลิเตอร์ฮะยืนคู่กับกาเฟนแบกนะครับเคอร์ติสโจนอาจจะได้ drop ลงไปสำรองอีกครั้งหนึ่งเหมือนกันเดี๋ยวต้องดูฮะเกมนี้เป็นเกมใหญ่นะครับแล้วก็โกนาเด้ยืนคู่กับฟันไดครับอาโนกับโรเบอร์สันยืนคู่กันในริมเส้นนะผู้สผู้รักษาประตูเป็นเคลิเฮอร์ต้องบอกว่าเคลิเฮอร์เนี่ยมายืนแทนทางด้านของ อาริซอนเบเกอร์เนี่ยต้องบอกว่าทำหน้าที่ได้อย่างยอดเยี่ยมไม่มีปัญหาใดๆเลยนะครับเยี่ยมจริงๆนะก็ไม่มีข้อติติงครับเผลอๆอาริซอนเบเกอร์ถ้ากลับมาช้าเนี่ยอาจจะโดนเคลิเฮอร์มองไปยาวๆเลยก็ได้ นะครับสำหรับในฤดูกาลนี้ก็น่าจับตามองครับอาร์เน่สล็อตมีผลงานที่ชัดเจนอยู่แล้วไม่ต้องพิสูจน์ใดๆนะครับดังนั้นเกมในวันนี้เขามารัดกุมแน่นอนพยายามที่จะครองบอลอยู่แล้วฮะสำหรับฟอร์มของสล็อตนะแต่ผมมองว่าเกมในวันนี้มันก็ในบ้านของอาร์เซนอลอีกอ่ะมันก็ยังคงสูสีกันผู้เล่นชุดเดิมจากปีที่แล้วด้วยนะฮะสำหรับอาร์เซนอลเช่นเดียวกับลิเวอร์พูลเหมือนกันนะครับดังนั้นเกมในวันนี้ผมมองว่าโอกาสที่จะจบเสมอมันค่อนข้างที่จะสูงนะฮะไปดูครับสถิติของผู้เล่นกันนิดนึงครับบุคโยซาก้าเนี่ยฮะถ้าวันนี้ขาด key man ตัวนี้ไปอาร์เซนอลอาจจะดูมีปัญหาเหมือนกันนะครับเรตติ้ง แปดจุดสองห้า นะครับเพื่อนๆไม่ได้ธรรมดานะนี่ครับแต่ว่าโมซาร่าหลุยส์ดิอาร์นี่กดไปแล้วนะครับถ้าถ้าพูดการยิงประตูนะครับแต่ถ้าเรตติ้งเนี่ยต้องเป็นทางด้านของบูคาโยซาก้าที่ดูดีสุดๆนะครับตามด้วยซาร่าดิอาร์สไคฮาเวตนะครับฟานไดต้องยอมรับว่าลิเวอร์พูลปีนี้เนี่ยเป็นทีมที่เสียประตูน้อยที่สุดในลีกก็ต้องบอกว่าเกมรับเหนียวแน่นสุดๆไปเลยนะครับ ส่วนสถิติของลิเวอร์พูลตอนนี้เรตติ้งอยู่ หกจุดเก้าสอง ครับอาร์เซนอล หกจุดแปดสี่ อาจจะดูเหลื่อมๆฮะแต่ก็อย่างว่านะฮะในบ้านของอาร์เซนอลมันก็คงจะไว้ลายนิดหนึ่งนะครับเพื่อนๆคิดว่าไงครับสำหรับเกมนี้นะผมมองว่าจบเสมอฮะไปดูความเห็นของต่างชาติกันนิดนึงนะครับออปต้านาไรบอกว่าเกมนี้เนี่ยทางด้านของเจ้าบ้านมีโอกาสชนะถึง สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับลิเวอร์พูล สามสิบสอง นะครับนี่ฮะเจอกันมาอาร์เซนอล สามหนึ่ง นะนัดที่แล้วมีข้อมูล stat นะครับนิดนึงครับเกมไหนที่ไม่มีชาลิบาเนี่ยนะครับเกมนั้นเนี่ย win percentage เนี่ยอาจจะดูน้อยไปนิดนึงสำหรับอาร์เซนอลนะครับถ้าไม่มีเนี่ยโอกาสชนะแค่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็วันนี้ไม่มีด้วยอ่ะนะครับเป็นข้อมูลที่น่าติดตามเหมือนกันนะครับส่วนทางด้าน The Top Five นะครับจากเบนเกรนะบอกว่าเกมในวันนี้นะครับ ลิเวอร์พูลนะฮะจะบุกมาชนะสองประตูต่อหนึ่งนี่นะครับก็น่าติดตามครับสำหรับสกอร์นี้มีโอกาสเป็นไปได้หมดนะครับบอลสามหน้าฮะถ้าราคานี้นะนะครับส่วนทางด้านของเพนเพนอิน ดิอาร์เซนอลนะครับจากเคียนลองนะบอกว่าเกมในวันนี้เนี่ยนะครับอาร์เซนอลจะชนะ หนึ่งศูนย์ นะครับหลากหลายเซียนมองเกมนี้แปลกไป นะครับก็ต้องบอกว่ามองยากเหมือนกันนะฮะบอลสามหน้านะครับส่วนทางด้านแฟนไซต์ครับจากแมตช์นะครับโปรดิวส์นะฮะบอกว่าเกมนี้เนี่ยนะฮะลิเวอร์พูลจะบุกมาชนะ สามสอง อ่ะฝั่งลิเวอร์พูลเยอะกว่าแล้วนะครับทางด้านของอ่า พอลเมอร์สันแล้วก็คริสเชสตันนะครับให้ความเห็นเกมนี้เหมือนกันครับเป็นอ่าเมอร์สันนี่ก็เป็น เชลซีอ่ะนะนะครับก็มองว่าทั้งคู่เนี่ยฮะมองเกมนี้ว่านะฮะก็ ลิเวอร์พูล นะจะชนะไป หนึ่งศูนย์ นะฮะบอกว่างั้นสำหรับทางด้านของพอลเมอร์สันนะครับส่วนอีกคนหนึ่งเนี่ยนะฮะอ่านไม่เจอเหมือนกันยังงงๆอยู่นะครับแต่ภาพรวมแล้วก็อาจจะอยู่ที่ลิเวอร์พูลครับอ่านะฮะส่วนพอลเมอร์สันให้ หนึ่งหนึ่ง นะครับพอลเมอร์สันมองว่าจะเสมอนะครับมีเสมอกับฝั่งลิเวอร์พูลอ่ะอ่ะณเวลานี้นะครับยังไม่มีอาร์เซนอลนะครับส่วนทางด้านแพทริกเวียร่าตำนานของอาร์เซนอลนะครับที่ต้องบอกว่าเป็นโคตรกองกลางอ่ะบอกเลยตัวนี้นะครับมองว่าเกมในวันนี้เนี่ยนะครับถ้าอ่านดีๆนะบอกว่าวันนี้เนี่ยโอกาสที่ ทางด้านอาร์เซนอลเนี่ยนะครับ I am going to go Arsenal นะครับสองประตูต่อหนึ่งนะครับเพราะว่าดูแล้วลิเวอร์พูลเนี่ยถ้าชนะแต้มจะห่างกันออกไปเยอะเกินไปดังนั้น gap ระหว่างช่วงแต้มเนี่ยอาร์เซนอลจะไม่ปล่อยให้เป็นแบบนั้นครับให้อาร์เซนอลชนะ สองหนึ่ง อ่ะอ่ะเวียร่านะฮะข้อมูลนี้น่าเชื่อถือได้จาก Transfer Market นะครับผมสรุปสั้นๆเลยแล้วกันนะครับเป็นเว็บไซต์ที่บอกบ่งบอกค่าตัวของนักเตะด้วยนะเกมนี้เนี่ยมองว่านะครับ conclusion นะฮะบอกว่าบทสรุปของเกมนี้เนี่ยนะฮะเขามองว่าโอกาสที่จะจบเสมอเนี่ยค่อนข้างมีสูงแล้วก็อาจจะอยู่ในฝั่งของอาร์เซนอลนิดนึงครับเพราะว่าอาร์เซนอลได้เปรียบในการเล่นในบ้าน นะครับเดอะกันเนอร์นี่นะบอกเลยนะครับninety Minute ให้ สองสอง ครับนะฮะฟุตบอลเวสเปอร์ให้ หนึ่งหนึ่ง นะครับเนี่ยโอกาสจบเสมอครับยังคงมีเห็นเยอะนะครับส่วนทางด้านของโฟเบตเว็บไซต์เดิมพันนะครับบอกว่าเกมนี้เนี่ยทั้งคู่เนี่ยนะครับจะยิงประตูกันได้ถึง หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับให้ลิเวอร์พูล สามหนึ่ง นะเพื่อนๆคิดว่าไงเดี๋ยวลองคอมเมนต์กันเข้ามานะครับส่วนตัวผมมองว่าคู่นี้โอกาสจบเสมอค่อนข้างสูงนะครับวินทั้งคู่ไม่เสียหายด้วย นะครับไปเก็บเอาทีมอื่นเถอะนะครับแต่ลิเวอร์อย่าอย่าลืมว่าลิเวอร์พูลเนี่ยนะฮะชนะอย่างเชลซีมาแล้วนะครับที่เป็นของแสลงของลิเวอร์พูลในโซนบนเหมือนกันดังนั้นเกมในวันนี้น่าติดตามนะครับผมเชื่อว่าลิเวอร์พูลจะมีโอกาสคว้าชัยไปได้หรือว่าจบเสมอนะฮะอ่ะผมก็แฟนลิเวอร์พูลนะครับก็มีโอกาสจริงๆฮะแต่ผมมองว่าโอกาสจบเสมอเป็นไปได้มากกว่านะครับฟันธงครับ คู่ถัดไปเวสต์แฮมเจอกับลิเวอร์พูลเวสต์แฮมเจอกับแมนยูนะลิเวอร์พูลนะสิบหกเจอสิบสามครับเวสต์แฮมปีนี้นะครับอาจจะดูแผ่วๆไปนะฮะส่วนแมนยูก็ลุ่มๆดอนๆอยู่แล้วนะครับจะเซฟเทนฮากอีกหรือเปล่าเหมือนกันครับสำหรับเกมนี้นะครับทั้งคู่เจอกันเนี่ยยิงกัน นัดล่าสุดแมนยูกดไป สามศูนย์ นะครับก่อนหน้านี้นะฮะเป็นทางด้านของเวสต์แฮมกด สองศูนย์ อ่ะก็บ้านอาจจะเป็นบอลบ้านใครบ้านมันเหมือนกันสำหรับทั้งคู่นะเออน่าติดตามครับนะฮะส่วนฟอร์มของเวสต์แฮมครับตอนนี้สิบนัดหลังเนี่ยชนะเพียงแค่สามเกมนะครับมีชนะพาเลซชนะบอลมัดครับนัดล่าสุดชนะอิปสวิตแค่นั้นเองนะครับแล้วก็กลับมาโดนสเปอร์ถลุงถึง สี่หนึ่ง นะครับพักหลังมาก็ยิงได้เลยฮะ เวสต์แฮมเนี่ยนะครับสี่นัดหลังกดไปนัดละหนึ่งประตูมีโอกาสยิงประตูอยู่แล้วนะครับเนื่องจากมองว่าเกมนี้เนี่ย นะครับแผงหลังของ แมนยูก็ไม่ได้ดีเท่าที่ควรเหมือนกันนะผมมองว่าแบบนั้นนะครับส่วนแมนยูครับยังคงลุ่มๆดอนๆครับนัดล่าสุดก็เกือบไปนะครับตอนหลังๆมาเน้นเสมอแล้วฮะชนะไม่เอาละ นะครับมองมองไม่ออกเหมือนกันครับก็ยังคงมีปัญหาเรื่องในการ เปลี่ยนตัวผู้เล่นจริงๆฮะสำหรับ อีริกเทนฮากนะครับก็แฟนบอลก็ต้องอย่างว่านะฮะโอดควรกันเยอะพอสมควรนะครับสำหรับช่วงเวลานี้นะครับก็น่าติดตามครับว่าแมนยูจะเป็นยังไงต่อไปฮะแต่ว่าพักหลังนี่อืมนะครับก็อึมนะนะฮะก็ราคาวันนี้ครับเสมอครบครึ่งฮะอยู่ที่แมนยูบุกมาต่อสูงต่ำเปิดที่สองลูกครึ่งครับถึงสามลูกนะก็น่าติดตามครับสำหรับตรงนี้นะครับเนื่องจากตัวผู้เล่นของทั้งคู่เนี่ยแผงหลังยังคงแลดูมีปัญหาทั้งคู่ฮะเวสต์แฮมเสียประตูเกือบทุกเกมมีปัญหาถ้าโดนกองหน้าดีจริงๆเนี่ยไม่รอดนะครับบูโน่เฟอร์เนสกับโฮรุนเนี่ยพร้อมที่จะกระทุ้งประตูแน่นอนครับกานาโชแรดฟอร์ดนะครับก็เป็นตัวเดิมๆหมดฮะสำหรับแมนยูไม่มีใครบาดเจ็บเพิ่มเติมแล้วก็ไม่มีใครยินร้ายยินดีเพิ่มเติมเข้ามานะฮะส่วนทางด้านของเจ้าบ้านเนี่ยอาจจะนิดนึง นะครับอันโตนิโอโบเว่นครับเป็นเป็นตัวหลักเกือบทั้งหมดแต่ปีนี้ค่อนข้างห่วยแตกฮะเออนะครับโรเปเตกีก็ นะครับมันปวดหัวฮะสำหรับโค้ชผมคิดว่ายิงกันอุตลุดอะคู่นี้นะฮะบุกดีทั้งคู่นะครับแล้วก็แผงหลังแผงหลังห่วยทั้งคู่ ดังนั้นคู่นี้ผมว่าสามเม็ดน่าจะมีเห็นแมนยู สองหนึ่งนะนะครับผมมองว่าเผลอๆนะครับอาจจะม้วนเดียวสาม สองหนึ่ง สามหนึ่งมีโอกาสเป็นไปได้นะครับสำหรับคู่นี้ผมฟันธงที่สกอร์สูงครับเนื่องจากแผงหลังไม่ดีแต่กองหน้ายังคงยิงได้นัดละ หนึ่งถึงสอง แมนยูเห็นงี้มันก็ยิงได้ฮะแต่ว่าแผงหลังมันก็ห่วยเหมือนกันนะครับฟันธงฮะสกอร์สูงครับ คู่ถัดไปครับเชลซีเจอกับนิวคาสเซิลก็ถือว่าเป็นคู่บิ๊กแมตช์เหมือนกันนะครับเชลซีปีนี้มาดีจริงๆครับชนะสี่จากแปดเกมเสมอสองแพ้ไปสองนะฮะส่วนนิวคาสเซิลชนะสามจากแปดเกมก็ดูอาจจะดูแผ่วๆไปนะสำหรับนิวคาสเซิลในซีซั่นนี้นะครับทั้งคู่เจอกันเนี่ยครับเชลซีกินเรียบเกือบทั้งหมดนะมีแพ้ให้กับนิวคาสเซิลแค่สองเกมนั่นเองสำหรับสิบเกมหลังนะครับก็ยังคงถือว่าสถิติข่มอยู่ที่เชลซีครับ ฟอร์มของเชลซีนัดล่าสุดกดพานาธิไนกอสไป สี่หนึ่ง ผมเต็งเชลซีด้วยนะครับปีนี้เชลซีเป็นทีมทำเงินสำหรับผมเลยนะครับทำเงินได้เกือบทุกเกมอะนะมีแพ้ลิเวอร์พูลแค่นั้นเองนะครับแล้วก็เสมอฟอเรสต์อาจจะสะดุดบ้างๆเล็กน้อยนะครับแต่ไม่ได้แย่ครับปีนี้เชลซีดีขึ้นมาถนัดตาเกมลุกดุดันนะครับเกมรับก็ค่อนข้างที่จะมีวินัยพอสมควรนะครับส่วนทางด้านของนิวคาสเซิลครับเพิ่งแพ้ไบรตันมาผีเข้าผีออกครับสำหรับนิวคาสเซิลในฤดูกาลนี้นะเสมอเอเวอร์ตันนะทั้งทั้งที่จะควรชนะด้วยนะครับมี ชนะ เอฟ ซี เวมเบิลดันแค่หนึ่งเม็ดอาจจะดูมีปัญหาเรื่องในการเบิกสกอร์เหมือนกันฮะสำหรับนิวคาสเซิลในซีซั่นนี้นะนะครับยิงประตูน้อยไปดูกันนิดนึงนะครับย้อนกลับไปเนี่ยฮะยิงได้แปดเองนะครับเสียไปแปดประตูนะครับส่วนเชลซียิงสิบเจ็ดแล้วนะนะครับแจ็คสันปีที่แล้วผมด่าโคตรพ่อโคตรแม่เลยแต่ปีนี้แม่งมาเล่นโคตรดีนะครับก็ผมไปดูอยู่ปีที่แล้วอ่ะหลุดเดี่ยวแม่งผมกดสูงยิงออกนะครับบ้าไปแล้วนะก็ปีนี้ครับนิวคาสเซิลนะเมอร์ฟี่อีชาร์กไม่เจ็บบ่อยนะครับมีดีพอสมควรในแง่ของการเบิกสกอร์นะครับแต่ปีนี้ก็ต้องลุ้นดูกันว่านะฮะทางด้านของนิวคาสเซิลจะยิงได้ดีหรือเปล่า สี่สามสาม ฮะเกมลุกดูดันเต็มที่แต่เกมรับค่อนข้างที่จะห่วยแตกเหมือนกันนะครับส่วนเชลซีฮะเกมลุกแจ็คสันโคพานเมอร์ไม่ต้องพูดถึงฮะมาดูไอ้แก้นี่ผมโคตรชอบเลยนะครับส่วนเจดอนชานโซ ย้ายมาเนี่ยนะครับแอสซิสต์ได้เป็นว่าเล่นนะครับมันอยู่ที่โค้ชจริงๆฮะมาเลสกาสั่งบุกเต็มที่วันนี้หน้าบอลแบบนี้อยู่ที่หน้าเชลซีน่าจะมีโอกาสมากกว่ากับราคาของเชลซีที่ต้องบอกว่าครึ่งลูกไหลไปครึ่งครบลูกแบบนี้อยู่ต่อเลยครับนะครับเชลซีฮะฟันธงครับ ขยับคู่ถัดไปครับคริสตัลพาเลซเจอกับทางด้านของท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับพาเลซปีนี้ก็สตาร์ทได้ห่วยแตกยังคงไม่ชนะใครเลยฮะย่ำแย่จริงๆนะครับส่วนทางด้านของสเปอร์ครับชนะสี่จากแปดเกมแพ้ไปสามเสมอหนึ่งยิงได้เยอะนะสเปอร์ยิงได้ถึงสิบแปดประตูครับเพื่อนๆนะฮะเสียไปสิบสามนะครับดังนั้นเกมในวันนี้เนี่ยผมมองว่าสเปอร์นะฮะมีโอกาส มากกว่านะฮะที่จะชนะนะแล้วก็เดี๋ยวเราต้องไปลุ้นในข้อมูลถัดไปเหมือนกันครับว่าจะเป็นยังไงนะครับอ่าคริสตัลพาเลซเจอกับสเปอร์เนี่ยแพ้เกือบทุกเกมอยู่แล้ว นะครับไม่ไม่น่ารอดสำหรับเกมวันนี้นะครับทั้งเย่าทั้งเยือนอ่ะโดนสเปอร์ข่มหมดเลยนะครับส่วนฟอร์มของพาเลซแพ้มาสามเกมติดแล้วนะครับแทบจะไม่เหลืออะไรให้ไว้ลายในปีนี้เลยนะครับแพ้ฟอเรสต์แพ้ลิเวอร์พูลแพ้เอเวอร์ตันนะฮะเพื่อนๆคิดดูนะครับมันจะเอาอะไรไปสู้สเปอร์ที่ตอนนี้เนี่ยฟอร์มยังคงดีขึ้นมาถนัดตาสำหรับแปดเกมหลังแพ้แค่เกมเดียวฮะนะครับเป็นการแพ้ไบรตันแค่นั้นเองนัดล่าสุดกดอาแจกกดอักมามา หนึ่งศูนย์ นะครับก็ถือว่าถึงจะไม่ได้กินราคาแต่ว่าก็ชนะมาก็ยังคงถือว่าเป็นโอกาสที่ดีวันนี้ที่จะทำแต้มของสเปอร์เหมือนกันนะครับสเปอร์บุกมาต่อครึ่งลูกครับวันนี้ก็ไม่น่าเกลียดนะครับมีโอกาสเป็นไปได้นะครับสูงต่ำเปิดที่สองลูกครึ่งครบสามนะยังไงก็ผมยังคงมองว่า หน้าสเปอร์นะครับน่าจะยังคงมีโอกาสมากกว่าสำหรับเกมในวันนี้นะครับกับราคาครึ่งลูกแบบนี้เนี่ยด้วยความพร้อมของสเปอร์ครับตัวบาดเจ็บอ่าซองฮึมินอาจจะมีอาการบาดเจ็บแต่ว่านะครับอ่าทางด้านของ นะครับติโมเวนเนอร์พร้อมแน่นอนนะครับโซเลนเก้ฮะ รวมถึงทางด้านของเบอร์ทานจอห์นสันนะครับเพราะก็คือในแดนหน้าของสเปอร์เนี่ยมีดีหมดนะเบอร์ทานจอห์นสันผมชอบตั้งแต่อยู่ทางด้านของ อ่าอะไรนะไอ้ นอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับดูดีจริงๆนะครับส่วนทางด้านของคริสตัลพาเลซครับปีนี้มันไม่มีกองกองหน้าที่ดีอะขาดโอลิเซ่ไปตัวเดียวนะฮะทีมเนี่ยต้องบอกว่าเหวอไปเลยทีเดียวถึงถึงขั้นนะครับเป๋ไปเลยอะนะเอาอะไรไม่อยู่เหมือนกันนะครับส่วนตัวอื่นอย่าง ตัวอย่างกามาละนะครับกามาดะก็ไม่ไหวนะครับมูโนสก็เยี่ยมแย่เหมือนกันนะครับมาเตต้าก็ดูแผ่วๆไปมันมันมันไม่ไหวฮะสำหรับทางด้านของคริสตัลพาเลซปีนี้ผมว่าบอลหน้านี้อยู่หน้าเดียวอยู่หน้าสเปอร์เลยครับหน้าอื่นไม่ต้องมองแล้วนะฮะสำหรับเกมอื่นๆนะสเปอร์น่าจะต้องมากกว่าสำหรับเกมนี้ฟันธงที่สเปอร์เลยแล้วกันนะครับบอลหน้าเดียวอ่ะคู่นี้นะครับ อีกคู่หนึ่งปิดท้ายด้วยบิ๊กแมตช์ทางด้านของกัลโช่ เซเรียอาอิตาลีครับอินเตอร์มิลานเจอกับยูเวนตุสนะครับสูสีกันเลยปีนี้นะอินเตอร์อยู่อันดับสองครับยูเวนตุสอยู่อันดับที่สี่ นะฮะก็อินเตอร์ชนะห้าจากแปดเกมนะครับปีนี้อินเตอร์แลจะดูแผ่วๆไปนิดนึงนะถ้าเพื่อนๆที่ติดตามกัลโช่ เซเรียอาอิตาลีนะครับฟอร์มไม่ได้ดุดันเหมือนปีที่แล้วนะครับเลาตาโรมาร์ติเนสอาจจะ down ไปเลยนะครับยิงประตูได้น้อยนะได้ได้ได้ต่ำกว่ามาตรฐานแล้วกันนะครับส่วนทางด้านของยูเวนตุสนะครับเป็นบอลที่บอกว่านะฮะเน้นผลอยู่แล้วนะครับปีนี้ยังคงไม่แพ้ใครนะสำหรับยูเวนตุสนะครับชนะสี่เสมอสี่นะครับ สูสีกันเลยสำหรับคู่นี้นะฮะสิบนัดหลังอาจจะเป็นทางด้านของสถิติอยู่ที่อินเตอร์ครับอินเตอร์ดูดีกว่า นะฮะดูดีกว่ายูเวนตุสชนะแค่สองเกมนั่นเองแต่ว่าทั้งคู่เนี่ยเจอกันเมื่อไหร่เนี่ยติดเสมอค่อนข้างที่จะบ่อยนะครับทั้งคู่เสมอสิบนัดหลังเนี่ยเสมอไปถึงห้าเกม นะครับก็ต้องลุ้นดูเหมือนกันว่าเกมนี้จะออกมาเป็นยังไงนะครับฟอร์มของอินเตอร์ตอนนี้ชนะมาห้านัดรวดนะครับแต่ว่ายังคงลุ่มๆดอนๆในเรื่องของการทำเงินแค่นั้นเองนัดล่าสุดกดยังบอยมานะครับในลีกกดโรม่านะครับกดโตริโน่แต่ไม่ขาดเลยนะนะครับหนึ่งศูนย์ สามสองแค่นั้นเองนะครับ สามสอง เหมือนกันนะฮะ สองหนึ่ง แพ้ เอ ซี มิลานด้วยนะครับเจอทีมใหญ่ๆก็แพ้เป็นเหมือนกันนะฮะสำหรับทางด้านของอินเตอร์มิลานนะครับในปีนี้นะส่วนยูเวนตุสครับนัดล่าสุดนะครับพลิกล็อกนะฮะผมเล่นยูเวนตุสด้วยผมกะเน้นๆเลยอะนะฮะเจอกับสตุตการ์ดที่ไม่มีประสบการณ์ในเรื่องของบอลถ้วยเลยนะฮะโดนสตุตการ์ดสอนมวยไปเฉยเลยนะครับแต่ว่าฟอร์มโดยรวมแล้วในลีกเนี่ยไม่แพ้แน่ๆฮะสิบนัดหลังเพิ่งมาแพ้นี่แหละนะครับมันนิดหนึ่งฮะวันนี้ไปลองอยู่ครึ่งลูกครับสำหรับยูเวนตุสโอกาสจบเสมอมีแน่ๆฮะ สามจุดสามสอง แต่ราคาพูมันแอบทำแม่งทำแม่งอยู่ที่เจ้าบ้านนิดหนึ่งจ่ายน้อยซะเหลือเกินนะฮะก็บอลมันมีสองหน้าอะนะครับถ้าจะมองด้วยราคาพูแบบนี้มองว่าหน้าที่อินเตอร์จะชนะกับเสมอ นะครับถ้าราคามันจ่ายออกมาแบบนี้นะนะครับต้องไปดูความพร้อมกันนิดนึงครับความพร้อมของเจ้าบ้านนะฮะก็เป็นตัวเดิมหมดเลยครับเลาตาโรมาติเนสตูรามนะครับเบเรราอาเรนี่มาคิทายานดิมาโคดาเมียนนะครับปาวาเดเดฟายนะครับอาร์โซนี่ผู้รักษาประตูเป็นยานโซเมอร์ก็เล่นแผนนี้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะครับก็เน้นเกมลุกอยู่แล้วดุดันนะฮะแต่ว่าปีนี้กองหน้าไม่ไม่ดุดันนะครับส่วนทางด้านของยูเวนตุสนะครับวลาโฮวิชปีนี้เฉิดฉายเลยกดไปแล้วห้าประตู นะครับฟาจิโอรีนะครับยูดิสนะฮะ คอนเซซานะครับรวมถึงทางด้านของตุรามนะครับโรกาเตลลี่นี่ฮะมาใหม่ก็สวยงามเหมือนกันนะครับก็ตัวบาดเจ็บอาจจะอยู่ทางฝั่งของทีมเยือนนิดหนึ่งนะครับดักลาสลุยคูปเมนเนอร์นะฮะรวมถึงนะครับบาร์เมอร์แผงหลังนะครับน่าจะมีปัญหาหน่อยในยูทูบนะครับแต่ก็ไม่น่าจะส่งผลได้ได้เยอะเกมนี้ผมคิดว่าเป็นบอลบอลสามหน้านะนะครับแล้วก็ทั้งคู่เจอกันเสมอบ่อยแล้วก็อินเตอร์เนี่ยพักหลังมาฟอร์มแลจะดูแผ่วๆไปจริงๆนะครับแล้วก็ยูเวนตุส ก็ไม่ได้คิริวคิเลในบอลลีกเลยยังคงไม่แพ้ใครเกมนี้ผมคิดว่าไม่น่าแพ้กลับบ้านนะครับโอกาสจบเสมอค่อนข้างสูงครับฟันธงที่ผลเสมอครับคู่นี้นะครับดังนั้นทีมที่นั่งทุนของผมครับลิเวอร์พูลสกอร์สูงเวสต์แฮมกับแมนยูนะฮะแล้วก็เชลซีสเปอร์ยูเวนตุสนะครับฝากไว้ด้วยสำหรับห้าตัวนะครับทั้งหมดภายในคลิปเป็นเพียงทัศนคติส่วนตัวของผมนะครับรวมถึงมุมมองของต่างประเทศว่าเขามองว่าเกมนั้นว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์อีกครั้งหนึ่งนะครับส่วนใครที่ติดตามกันนะครับแอดไลน์มาได้ครับ แอท เค บี บี หนึ่งหกแปด นะครับแล้วผมจะส่งทีเด็ดให้ทุกค่ำคืนเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ร่ำๆรวยๆเฮงๆแล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับผม